พูดดิ อย่าพูดอย่าพูด
พ่อทำได้ไหมนิสัยแบบเนี้ย ฮะ
อย่าพูด
เนี่ยเนี่ยพ่อทำได้ไหม ไม่ใช่มันที่เก็บเสื้อผ้าไหม อ่าบ่นให้ไม่ได้เลยเหรอ บ่นให้ไม่ได้เลยเหรอ เข้าข้างกันเลยเหรอ เข้าข้างกันขนาดนั้นเลย
อืม เงียบเลยเงียบเลยบอก
อ่าบ่นไม่ได้ถ้างั้นก็ไปเก็บเสื้อผ้าให้พ่อไป เก็บเสื้อผ้าให้พ่อเลย
อืมอย่าบ่นเก็บเลยอย่าบ่น
นิสัยเนี่ยนิสัยเหมือนกัน
อืม อืมเก็บเลยเก็บเลยอย่าบ่นเก็บเลย อืม
ว่าให้ไม่ได้เหรอ ว่าพ่อก็ไม่ได้งั้นว่าเฮงได้ไหม ว่าเฮงได้ไหม เงียบ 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 ไม่เห่า
อืม
ทำได้ไหม ฮะ ทำไมถึงว่าไม่ได้พ่อทำผิดพ่อทำผิดว่าไม่ได้เหรอทำไมต้องเข้าข้างพ่อ ฮะเมื่อกี้ใครเอาข้าวให้กิน ใครเป็นคนเลี้ยงใครเอาข้าวให้กิน ใครอาบน้ำเช็ดตัวให้หวีขนให้เราหล่อใคร
อ่ะ
เข้าข้างกันทำไมเอาไม่หันไปมองสนับสนุน
ตอบ ตอบ ตอบต่อไปต่อไป
ฮะ แค่ว่าพ่อไม่เก็บเสื้อผ้าแค่เนี้ย
อืม
ต้องเข้าข้างกันขนาดนั้นโอ้โหจะเป็นจะปะตายแทนเลย
อืม
โอ้โห
เงียบเลยเงียบเลยเก็บเลย
โอ้โหโอ้โห
เออเก็บเลย
ขู่แม่ด้วยงับแม่ด้วยโอ้โห
อืมเออเออ เก็บเลยเออบอกให้เก็บเลย อืม
ไปอยู่ด้วยกันเลยไปเลย
เออ
ไปเลย
อืม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไม่ได้เหรอว่าไม่ได้เหรอ แล้วเฮงกับพ่อทำถูกไหมเฮงกับพ่อทำถูกไหมเนี่ย
นั่น
ฮะ ทำถูกไหม แล้วทำไมเฮงไม่เข้าข้างแม่ ทำไมไม่เข้าข้างแม่แล้วแม่จะให้กินขนมโอเคไหมเข้าข้างแม่โอเคไหม โอเคไหมล่ะ
เงียบเลยกู
แม่จะให้กินขนมนะโอเคไหมเออ
เอ๊ะ
เฮงเฮงจะเข้าข้างแม่
ต่อไปต่อไปมาเก็บเลยเออ
อ้าว เราไม่ได้กินขนมนะได้กินขนมไหมนะ
อืม
แล้วเข้าข้างแม่โอเคไหม เอ้ยเข้าข้างแม่แล้วใช่ไหม
มันยอมเร็วจังวะ
เข้าข้างแม่แล้วนะแล้วแม่จะให้กินขนมนะเฮงต้องเข้าข้างแม่นะโอเคไหม
อืม
โอเคไหม เข้าข้างแม่นะ
เฮ้ยอย่ายอมสิ สู้ดิ
นะจะให้กินขนมนะ โอเคนะ โอเคไหม โอเคไหม โอเคไหมโอเคไหมหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนหอมแก้มหอมแก้มนั่งลง นั่งลงหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน เข้าข้างแม่
ยอมเร็วจังวะแค่ขนมนี่ยอมแล้วเหรอ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงดีๆเข้าข้างแม่แล้วนะ เข้าข้างแม่แล้วนะ
แค่ขนมเนี่ย
ไม่ต้องหันไปมองเขาเชื่อเชื่อเชื่อแม่เข้าข้างแม่ดีกว่าไม่ต้องหันไปมองเขา
ยอมแล้วเหรอแค่ขนมยอมแล้วเหรอ
อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนครับโอเคโอเคให้ละนั่งลงนั่งลงนั่งลงขอบคุณครับแม่ฉุงฉุงก่อน ขอบคุณครับแม่ฉุงฉุงขอบคุณครับฉุงฉุงก่อน ฉุงฉุงแล้วเหรอฉุงฉุงแล้วเหรอฉุงฉุงแล้วเหรอ ฉุงแล้วเหรอฉุงแล้วเหรอ โอเคนั่งลงให้ละให้ละนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆครับ เข้าข้างแม่แล้วนะเราอยู่ข้างเดียวกันแล้วนะโอเคไหมอยู่ข้างเดียวกันแล้วนะโอเคไหมหมดแล้วบอดแล้ว โอเคแล้วนะอยู่ข้างเดียวกันแล้วนะ ให้แม่บ่นให้พ่อพ่อได้ไหม บ่นให้พ่อพ่อต่อได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
บ่นให้พ่อพ่อต่อได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
บ่นให้พ่อพ่อต่อแล้วนะอยู่ข้างแม่แล้วนะ เอาเสื้อผ้าไปเก็บเลย
เอออย่าชี้ดิ
เรียกนะเข้าข้างคนเดียว
อย่าชี้ดิ
เอาเสื้อผ้าไปเก็บ
ตอบดิ
เข้าข้างแม่แล้ว
เฮ้ยสู้ดิอย่าดิเฮ้ยอย่าหลบดิ
กินข้าว
มาก่อนมาก่อน มาก่อน มาก่อน
สนใจขอเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างแล้วโอเคแล้วตกลงเข้าใจกันแล้ว
มาก่อน เฮ้ย เฮ้ย มาก่อนเดี๋ยวเพิ่งกิน
เข้าข้างแม่แล้วเดี๋ยวฝั่งแม่แล้ว
มาก่อนเออ มาก่อน บอกเก็บ
เอ้าเมื่อกี้ยังเอาขนมให้อยู่จะมางับใส่แม่ทำไม
อืม เออ เออ
อ้าวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วหลอกเหรอหลอกแม่เหรอ
ต่อไปต่อไปเออ
บอกพ่อมาเก็บเสื้อผ้าไปบอกพ่อมาเก็บเสื้อผ้า ได้ไหม แม่เพิ่งให้ขนมไปเองนะ โอ้โห เชื่อใจไม่ได้เลยเชื่อใจไม่ได้เลย โอ้โหขู่ด้วย เอาไหมขนมอ่ะเอาไหม นี่เอาขนมไหม
เฮ้ย
อ้าวโอ้โห
เออ
สรุปสรุปนี้จะเข้าข้างใคร เขาพอพอแค่เขาแค่แบบเรียกนิดเดียวนี่เข้าข้างเขาทันทีเลย
อืม
อ่ะแม่จะให้ขนมถ้างั้นแม่จะให้ขนมโอเคไหมต้องเข้าข้างแม่นะ โอเคไหม โอเคไหมจะเอาไหมขนมอ่ะเข้าข้างแม่ไหม เอาไหมขนมอ่ะ จะเอาไหมขนมอ่ะ แม่เข้าข้างแม่แล้วเหรอ ไม่เอาละไม่เอาละ มาเก็บเลยเอาไปเก็บเลยไปเก็บเลยเนี่ย มันใช่ที่เก็บเสื้อผ้าไหม ฮะ มันใช่ที่เก็บเสื้อผ้าไหมไม่ใช่ของเล่นนะ อย่า ตีทั้งพ่อทั้งลูกเลย
อืม
ฮะ ตีทั้งพ่อทั้งลูกเลยเนี่ยตีเลยเนี่ย เข้าข้างกันอยู่ได้ นิสัยไม่ดี ตีตีเนี่ย ตีได้ไหม ตีได้เปล่าแม่ตีได้เฮงได้เปล่า ไม่ใช่ตีตีตีเฮงเลยนะ เงียบเลยเงียบเลย ตีเฮงเลย พอพอพอแล้วแม่เจ็บอย่า